คนคะคือตอนนั้นนะคะยี่อยากก็ได้เป็นแบบไปอยู่ที่นั่นนะคะ ตอนนั้น ก็ตอนเช้าเช้าอยู่เลยนะ แต่ตอนนี้ก็ดึกแล้วยี่อยากก็ได้จุดไฟเรียบร้อยแล้วก็ได้ไปซื้ออันนี้มาด้วยนะคะคนไม่รู้นะคะว่าอย่าตัดคลิปเอานะคะนี่ยายก็จะจุดไฟหมดเลย สวยไหม
นี่ค่ะ
น้องยายหยีก็เด่นเหมือนกันนะคะ
นี่
อ่ะเดินไปเลย
หมดเลย
นี่ค่ะคือสวยมากอ้าวคุณพ่อ ละลาย นี่ค่ะคือจุดทุกอย่างนะคะ
พี่หยีมาอยู่กับพี่เหรอ
มันเยอะมากมันเป็นแบบ
ตรงข้างบนก็จุดนะคะ
100 อันเลยปะ นี่ข้างบนก็จุดนะ
ตรงข้างบนก็จุดนะคะ
ต่อไปค่ะต้อง
ตรงนี้ก็จุดนะคะ
เป็นงานอะไรลูกล่องสะเปา
ต่อไป
นี
ตรง่นี้ค่ะตรงนี้ก็จุดค่ะ
วันนี้คือวันสะเปา วัน
ล่องสะเปา
อะไร ฮะ
ล่องสะเปาบ้านฟ่อน
อ๋อล่องสะเปานะคะ คือวันแบบวันนี้เขาจัดงานแบบ เอ๊เฮ่อลังการมากเลย เห็นคนเดินดูขบวนเป็นแบบ
อ้าว
บ้านเลยอ่ะ
มา เลย
ไปอ่ะไปดูข้างใน
ไปดูข้างในกันค่ะตามมาค่ะ
ไอหยีไปเลย
นี่ก็คือบ้านของยายหยานะคะ ที่อยู่ในนี้นะคะ ห้ามเห็นป้ายทะเบียนรถนะ
พ่อจุดไปหมดแล้วนะคะ
แม่ห้ามเห็นป้ายทะเบียนรถนะ
โอเค ไปเลย
นี่ค่ะ พ่อจุดไปหมดแล้ว
ตามยายหยามาค่ะ
พี่หยีมานี่ลูกมากับพี่นี่แล้ว
เทียนตอนนี้นะคะยายหยาก็เริ่มจะจุดเทียนนะคะ ตอนนี้พ่อก็กำลังจุดเทียน
จ๋า มาหนูเดินมา หนูเดินมาดิพี่หยารออยู่มาเร็ว พี่หยามารออยู่ ไป ไม่เอาอายเขา ไปเร็ว มาเดินไปอ่ะพี่หยารอด้วยพี่หยารอน้องด้วยปะ
แม่อัดใหม่เลยยายหยีร้อง
ไม่อัดไม่อ่ะเอายายหยีไปด้วย
ทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะ คือน้องร้องนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยว
อ่ะไป
เดี๋ยวเปิดไฟให้น้องก่อนเปิดได้ นี่ค่ะก็คือแบบมันสวยมาก อันนี้คือมันเป็นแบบธงนี่นะคะ
ในของยาหยีอ่ะขอดูของยาหยีหน่อย
ตรงนี้ นี่ค่ะน้องของยายหยีน้องยายหยีนะคะ ไม่เดี๋ยวมันจะปิดนะ
อ่ะไป
เอาใส่
เดินไป
นี่ค่ะนี่เขาอยากเป็นสีชมพู
มีไฟตรงไหนอีกปะพาไปเดิน
ตรงนี้
เต็มเลย
ไปเร็วพี่ไปเร็วเดินมากับพี่ยาเร็ว
ทุกคนตามยายหยามา อยากขอปิดไฟนะคะอย่าไม่ชอบไฟมันแสบตา นี่มีข้างบนข้างบนก็มี เป็นสวยมาก
ตอนนี้ก็มา
ตามอย่ามาค่ะ นี่ตรงนี้ก็มี ถ่ายรูปเจ๊ะ เจ๊ะ นี่
อ่ะไปเร็วไปดูน้อง
ไปตามน้องยายหยีไปค่ะ โอ้ยตรงนี้ก็สวยนะ อันนี้คือคุณพ่อนะคะ ที่จุดไฟนะคะ นี่ค่ะคือตรงนี้เป็นดอกไม้นะคะ นี่สวยไหมคะ นี่เป็นแบบอุ้ยเปียก
นี่ค่ะ
แล้วก็จะมีข้างบนนี้ด้วยข้างบนนี้
นี่ค่ะลุกลี่
นี่ก็จะมีข้างบนค่ะ
นี่ ตรงนั้นก็มี ตรงนั้นก็มี แต่ตรงนั้นก็มีตรงนี้
ตรงนี้ก็มีที่พระนะคะ ขออนุญาตสาธุนะคะ
ตรงนี้ก็มีค่ะ
ไปเสร็จแล้วกลับบ้าน
ตรงนี้ก็มี
เดี๋ยวตอนนี้นะคะอยากก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์
ตรงนี้ก็มี
กดแชร์ กด subscribe ให้อยากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย